Desirium เล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับที่ตัดสินใจมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เมืองบ้านเกิดของเพื่อนสนิทของเขาครับแต่ด้วยเหตุผลบางประการที่ผมไม่สามารถอธิบายได้เพื่อนของเราดันเสือกไม่ให้เราไปนอนค้างอ้างแรมด้วยนะครับทั้งที่บ้านมันโคตรพ่อโคตรแม่จะใหญ่เลยพระเอกของเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปพักบ้าน host แทนนะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆครับเพราะว่าบ้าน host ที่พระเอกไปจับได้มาเนี่ยดันเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยสาวสวยสุดฮอตนะครับประกอบไปด้วยเจ๊ใหญ่ที่มีชื่อว่าเอมม่านะครับเจ๊เอมม่าของเรานะครับเธอเป็นแม่บ้านที่ผัวห่างเหินไม่ยอมทำการบ้านด้วยเพราะวันๆเนี่ยชอบออกไปทำงานทำธุรกิจต่างถิ่นต่างเมืองจึงทำให้เจ๊เขาค่อนข้างเหงานะครับนี่เปิดมาคนแรกก็สยิมกึ๋ยแล้วนะครับคนต่อมานะครับคือพี่สาวของบ้านหลังนี้เธอมีนามว่าโคลนะครับโคลหรือโคอี้เนี่ยเธอเป็นผู้หญิงที่ขี้เล่นตลกเป็นกันเองและที่สำคัญเธอมีผัวแล้วนะครับนะเป็นไง ได้กินไหม กิน เอ็น ที อาร์ ยังไงแล้วเอ้ยเป็นไงเป็นไงเอ้ยและน้องคนสุดท้องนะครับเธอมีชื่อว่าเคล่าเคล่าเป็นผู้หญิงที่ดูผิวเผินแล้วเนี่ยเธอเป็นคนที่ขี้อายน่ารักเจียมเจียมนะครับแต่ภายในนั้นเต็มไปด้วยไฟร้อนร่านราคะสุดคาวโลกีนะครับเอ้ย แต่ละตัวละครแต่ละ character น่าสนใจมากๆนะครับต้องพูดกันอย่างนี้เลยพอเราฟังพล็อตเรื่องแล้วเนี่ยมันก็ดูเผินๆว่าจะเป็นเกมแนว harem ทั่วๆไปใช่ไหมซึ่งมันก็ถูกต้องแล้วครับจนกระทั่งมันเกิดเรื่องราวสุดลึกลับดำมืดกับพระเอกครับจึงทำให้ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนไปตลอดกาลซึ่งเรื่องราวสุดลึกลับนั้นจะคืออะไรผมอยากให้ทุกคนไปติดตามเล่นกันเอาเองนะเพราะถ้าพูดตรงนี้เนี่ยก็จะไม่เหลือจุดอะไรให้มันพลิกล็อกแล้วนะครับและนี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเบื้องต้นของเกม Desirium นะครับนะเอาล่ะเรามาพูดถึงข้อดีกันก่อนเลยนะครับต้องบอกงี้ว่าข้อดีเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเยอะจริงๆหรือผมกำลังอวยเขาอยู่นี่ผมไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นแล้วก็ฟังอย่างมีสติแล้วกันนะครับข้อดีข้อแรกของเขานั่นก็คือภาพสวยนั่นเองครับภาพสวยที่ว่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าสวยแค่นิดเดียวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคือสวยทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็น render โดยรวมโมเดลสาวๆหรือแม้กระทั่งฉากแต่ละฉากที่เขาทำออกมาถึงสุดๆนะครับในด้านของข้อดีข้อที่สองก็คือเพลงนั่นเองฮะเพลงเขาเพราะมากๆครับแล้วยิ่งในฉากปาร์ตี้นะทุกคนครับผมตกใจกับเพลงในฉากนั้นมากๆเฮ้ยคือเขาไปขอลิขสิทธิ์มาหรอหรือยังไงนะเพราะว่าเพลงในฉากนั้นน่ะมัน mainstream จัดๆเลยผมไม่เคยเจอนะเกมไหนที่กล้าทำแบบนี้ที่กล้าเอาเพลงดังๆมาใส่ไว้ในเกมตัวเองเนี่ยผมก็แบบงงเหมือนกันว่าเอ้ยมึงกล้าทำได้ยังไงซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตยกให้เป็นจุดที่ดีแล้วกันนะครับซึ่งข้อดีข้อที่สามนะครับก็จะหนีไม่พ้นเรื่องของ user interface ที่สะอาดสะอ้านตา นะครับนะคือคุณมองไปทางไหนเนี่ยแทบจะไม่มี ยู ไอ มาเกะกะสายตาคุณเลยทุกอย่างดู clean สะอาดไปหมดเลยนะครับและข้อดีข้อที่สี่นะครับเกมเขามี walkthrough ในตัวเกมนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาโหลดเพิ่มให้ยุ่งยากแต่อย่างใดตรงนี้เป็นจุดที่ดีมากๆในสายตาผมนะครับเพราะว่าเผื่อว่าใครที่ไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะและอยากที่จะแยกชัดเจนเลยว่ากูกำลังเล่น route ของใครยังไงเนี่ยเกมนี้เขามีระบบนี้ใส่ไว้ให้นะซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับและข้อดีถัดไปก็คือ character สาวๆภายในเกมมีเอกลักษณ์แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับส่วนตัวแล้วผมชอบคุณครูมากๆเลยนะครับพี่สาวของพระเอกก็สุดยอดไม่แพ้กันเลยสุดยอดมากๆเลยนะครับและข้อดีข้อสุดท้ายนะครับก็คือเนื้อเรื่องที่น่าสนใจวงเล็บแบบขั้นบันไดอ่างงปะเนื้อเรื่องน่าสนใจแบบขั้นบันไดคือแบบใดวะคือมันจะเริ่มจากต่ำไปสูงเพื่อนๆนะครับคือแรกๆมาเนี่ยคือเนื้อเรื่องไอ้เหี้ยแบบกูเล่นเหี้ยอะไรอยู่จนกระทั่งมันค่อยๆก้าวขึ้นอ่ะเหมือนเราเดินขึ้นบันไดอ่ะมันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มน่าสนใจแล้วว่ะนะซึ่งก็ต้องมาพบกับความจริงว่าไอ้เหี้ยเกมจบแล้วต้องรออัปเดตนะครับ เอาเราไปถึงข้อสังเกตกันเลยดีกว่านะทุกคนครับซึ่งข้อสังเกตเนี่ยมีอยู่สองข้อหลักๆนะครับคือเกมนี้ครับข้อแรกเลยนะเกมนี้เป็นเกมสไตล์ slow burn นะครับเพราะฉะนั้นแล้วฉากอย่างว่าเนี่ยอาจจะมาช้ามากๆนะครับซึ่งแน่นอนนะมันก็มีฉากแบบของแนวฉากลามกให้เราเห็นบ้างให้เราพบแก้ขัดอะไรอย่างเงี้ยพอมีอยู่บ้างนะครับแต่ฉากที่ได้กระหน่ำซ้ำเติมกันเนี่ยจะยังไม่มีนะครับและข้อสังเกตข้อที่สองก็คือใช่ครับเกมนี้เขาอยู่ในช่วงพัฒนาระยะแรกเริ่มนะเพราะฉะนั้นแล้วเนื้อหาข้างในค่อนข้างน้อยนะครับนี่ก็จะเป็นข้อสังเกตสองข้อที่ผมฝากให้ทุกคนเอาไปพิจารณาเรามาพูดถึงข้อเสียกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับผมแล้วเกมนี้เนี่ยจะมีข้อเสียหลักๆอยู่ข้อเดียวด้วยกันที่ผมรู้สึกว่ารับไม่ได้จริงๆก็อย่างที่ผมบอกไปในข้อดีนั่นเองฮะว่าเกมมันจะน่าสนใจขั้นบันไดเริ่มจากศูนย์ไปร้อยใช่ไหมไอช่วงที่มันเป็นศูนย์นะช่วงต้นเกมอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่น่ารำคาญในสายตาผมเลยนะครับเพราะมันเต็มไปด้วยบทสนทนาที่ไร้แก่นสารมันเยอะมากในช่วงต้นจนให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าพวกมึงกำลังลากอยู่อ่ะมึงเสียเวลาทำซีนเนี้ยที่มันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเนื้อเรื่องเนี่ยสู้มึงเอาเวลา render ตรงเนี้ยไป render ตอนที่พระเอกแม่งโดนแทงตูดอย่างนี้จะมันกว่าอีกนะครับนี่คือผมพูดอย่างนี้เลยนะตอนที่ผมเล่นรอบแรกเนี่ยผมแทบจะปิดเกมทิ้งหลายรอบแล้วคือกูพับจอมาดู Discord เป็นสิบกว่ารอบมันเปื่อยอ่ะเข้าใจปะแต่ผมก็รู้สึกขอบคุณตัวเองนะที่ว่ายังไม่ยอมแพ้และเล่นจนจบนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเกมมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะถ้าผมยอมแพ้ในช่วงต้นบอกเลยว่าผมจะพลาดมากๆเลยสำหรับเกมนี้นะและนี่ก็จะเป็นการรีวิวเกม Desirium Style Super Cowboy นะครับหากว่าตรงไหนที่ Cowboy พูดผิดไปยังไงเนี่ยขออภัยไว้ด้วยนะสามารถมาเพิ่มเติมข้อมูลกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับซึ่งขออนุญาตขายของอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าช่องเราครับเปิดรับระบบสมัครสมาชิกแล้วนะใครที่อยากจะเป็นหนึ่งในกำลังใจให้คาวบอยนะขยันทำคลิปต่อๆไปเนี่ยก็สามารถกดสมัครสมาชิกให้คาวบอยได้เลยนะครับนะและแน่นอนครับว่าช่องของเรามี Discord ด้วยนะครับขออนุญาต shout out ถึง Discord ของเราด้วยนะเอ่อ Discord ของเรามีชื่อว่าสมาคมคนรักเกมเสวนั่นเองครับซึ่งข้างในก็จะเต็มไปด้วยบทสนทนา ต่างๆนานามากมาย ตั้งแต่เรื่องปัญญาอ่อนไปจนถึงเรื่องของเกมเสี่ยวที่พวกเราชอบกันนะครับ สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ community ของเราได้ เข้ามาพูดคุยกันได้อย่างเปิดเผย ไม่ต้องเขินอายกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
หากว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังลังเลไม่แน่ใจว่ากูจะกดสนับสนุนให้กับช่องกระจอกกระจอกสตุนหมาแบบนี้ดีไหมผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้ว่ากดเถอะและถ้าถามว่าแล้วกูกดแล้วเนี่ยกูจะได้สิทธิพิเศษที่มันเจ๋งๆอะไรบ้างผมจะบอกงี้ว่าไม่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเรียกมันง่ายๆว่าเป็นการกดด้วยใจดีกว่าแต่มันมีอย่างหนึ่งที่ผมสามารถที่จะสัมมนาคุณเพื่อนๆได้หากว่าเพื่อนๆกดสนับสนุนผมในช่อง YouTube นะครับนะไม่ว่าคุณจะกดแบบผู้สนับสนุนรายเล็กรายใหญ่คุณจะได้เหมือนกันนั่นก็คือยศผู้ใหญ่ใจดีแบบเท่ๆไว้ติดใน Discord ของคาวบอยนะครับถามว่าเนี่ยผมมียศนี้แล้วเนี่ยผมจะได้อะไรจากยศนี้อย่างแรกเลยให้สังเกตขนาดของยูมาจุยของคุณให้ดีมันอาจจะโตขึ้นราวๆ หกถึงสามสิบสอง นิ้วขึ้นอยู่กับความใจถึงของคุณและอย่างที่สองเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้รับคือเพิ่มโอกาสที่สาวๆจะมองคุณว่าอุ๊ยพี่จ๋าแบบนี้เลยหรือถ้าใครที่ชอบสาวใหญ่สาวๆก็อาจจะพูดกับคุณแบบนี้ว่าน้องจ๊ะอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นแล้วนะครับรักกันชอบกันอยากเห็นคาวบอยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสามารถกดสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของผมได้นะครับนะ